สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับออฟซี่ชี้มวยเด็ดนะครับจะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก รายการศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์ครับ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับทั้งหมด แปด คู่ถ่ายทอดสด สี่ คู่แรกนะครับผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ เราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ลงลึกรายละเอียดน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยนะครับ คู่แรกประจำรายการครับบัวเข้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ครับพบกับเจ้า วุฒิเดชสอเดชดำรงครับคู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สองครับเป็นเจ้าเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศพบกับเจ้าหยกมณีสวนจักรคาเฟ่ครับหนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์พบกับสุวัสดิ์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่คู่เอกครับสามสิบล้าน สอสศิวัฒน์ครับพบกับเจ้าบัลลังก์เงินอยุทธชัยครับหนึ่งร้อยสิบเก้า ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชีพข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดเขาด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเหรียญราคาครบวงจรฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันเลยครับ รายการศึกมวยไทยพันธมิตรวันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับคู่แรกประจำรายการครับบัวเข้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ พบกับเจ้าวุฒิเดชสอเดชดำรงครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือบัวเก้ายอดครับหรือว่าเจ้า พนมทวนน้อยนากลางมวยไทยครับมวยจากจังหวัดนครสวรรค์ซ้อมทีเด็ดเก้าเก้าอายุสิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับเป็นมวยขวาพื้นเพเป็นมวยเข่าครับประเภทเดินเสียบเดินค้ำเดินแทงครับ มี แพ้คะแนนเจ้าเพาแบงค์ชออนันต์ไฟนอลครับที่รังสิตชนะเด่นเพชรดาบทิศบางรักที่รังสิตชนะคะแนนเจ้าวุฒิเดชสอเดชดำรงคู่ชกในวันนี้ครับที่กองทัพอากาศดอนเมือง คู่ชกครับวุฒิเดชสอเดชดำรงมวยจังหวัดตรังซ้อมภูเก็ตขึ้นมาเจ็บตัวฟิตซ้อมที่สิงห์มาวินนะครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรครับเป็นมวยขวา ฝีมือครบเครื่องครับมีทั้งนอกทั้งในวงในเนี่ยเหนียวหนึบวงนอกเนี่ยก็จัดจ้านนะครับถือว่าเป็นมวยที่ อาวุธครบเครื่องเลยก็ว่าได้ครับแต่ว่าปลายๆไฟล่าสุดเนี่ยมีแผ่วนิดหนึ่งนะครับ มีชนะคะแนนเจ้านำหน้าปอเปียวกสินครับที่รังสิตแพ้นอกยกสามสอนธนงรถสวยจาเจตที่รังสิตล่าสุดครับแพ้คะแนนบัวเข้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่กองทัพอากาศดอนเมืองคู่ชกในวันนี้นะครับสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่นี้ เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับก็เบียดเบียดนะครับวันนั้นก็เจ้าบัวเก้ายอดเนี่ยพลิกชนะมาท้ายๆนะครับก็เป็นมวยเข่าแข็งแรงแล้วครับส่วนเจ้าวุฒิเดชเนี่ยก็ออกทรงฝีมือเข่ามีทั้งนอกทั้งในครับแต่ว่าลูกเสียดสีลูกปะทะ เบียดกันไปชันกันมาในวันนั้นบัวเก้ายอดเนี่ยเขาดีกว่านะครับ น้ำหนักสอบเมื่อเช้าในบัวเก้ายอดลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนเจ้า วุฒิเดชเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมาขาดนิดหน่อยครับมาประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด ครับขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับ เรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่บัวเก้ายอดนะครับเป็นต่อในราคาเสมอคู่นี้ส่วนตัวยังชอบที่บัวเก้ายอดนะครับแต่ว่าต้องรอท้ายๆนะต้นๆไม่ต้องไปต่อผมมองว่าสามยกวันนี้วุฒิเดชไม่เป็นรองหรอก สามยกวุฒิเดชน่าจะดีกว่าราคาวุฒิเดชน่าจะไปก่อนแล้วค่อยลงทุนรองไปที่เจ้าบัวเก้ายอดผมมองว่าเดินอัดเดินบทเดินบี้วันนี้น่าจะเป็นหนังม้วนเดิมเอามาฉายใหม่นะครับชอบที่บัวเก้ายอดครับวงในเอาอยู่เหมือนเดิมครับจะชนะวุฒิเดชสอเดชดำรงย้ำแค้นได้นะครับ คู่ที่สองเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศพบกับหยกมณีสวนจากคาเฟ่หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับ เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศมวยสปปลาวซ้อมเกียรติธงยศที่นครพนมครับเหมือนมวยวัยยี่สิบสี่ปีนะครับอายุเยอะแล้วนะแต่ว่าต่อยมาสามสิบกว่าไฟต์เองครับ เป็นมวยเตี้ยสั้นแล้วครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดวงในล็อกรัดมัดตีแข็งแรงครับเป็นมวยตัวเล็กนะแต่ว่าวงในเหนียวแล้วก็มีลูกเตะขาต่อยหมัดด้วย สามไฟต์หลังสุดครับมีแพ้หยกพยัคฆ์ต่อย้ำสวนที่ราชดำเนินชนะยกสี่เจ้าตะวันอลิสากรุ๊ปที่อ้อมน้อยชนะคะแนนหยกมณีสวนจากคาเฟ่คู่ชกในวันนี้ครับที่อ้อมน้อยหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับหยกมณีสวนจากคาเฟ่ป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์มวยพัทลุงครับซ้อมลานาวอเตอร์ไซด์อายุสิบแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยเข่าเป็นมวยขวานะครับ ชนะเจ้าฉลามมนุนอินช่วยที่กองทัพอากาศ ชนะเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่ราชดำเนิน ล่าสุดครับมาแพ้เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่อ้อมน้อยคู่ชกในวันนี้ครับ คู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับไปดูน้ำหนักสอบฝ่ายแดงครับเมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบสามจุดสองฝ่ายน้ำเงินมาหนึ่งร้อยสิบสามเท่าพิกัด คู่นี้เจอกันมาล่าสุดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นก็ คู่ขี้สูสีนะอาวุธมวยเนี่ยห้ายกเนี่ยถือว่าเบียดกันไปชันกันมาสามยกเนี่ยหยกมณีหน้าเสือบรรยากาศดีครับราคาออกนำไปก่อนแล้วก็มาเบียดกันช่วงท้ายๆครับก็ถือว่าเขาเรียกว่าทุลักทุเลเลยก็ว่าได้เพราะว่าเจียนไปเจียนอยู่ทั้งคู่แต่ราคาบรรยากาศหน้าเสือเนี่ยค้ำเจ้าหยกมณีหน้าเดียวเลยมีช่วงจังหวะยกห้าครับเจ้าหยกมณีออกอาการเมาครับวันนั้นน่าจะโดนก้านคอนะถ้าจำไม่ผิด เมาครับแล้วก็ชุดนั้นแหละครับเสือฝั่งซ้ายก็เลย ชนะมาเลยครับกรรมการเนี่ยกำลังหาตัวชนะพอได้ชุดหนึ่งก็ชนะมาเลยนะครับ คู่นี้ก็เอามาเจอกันใหม่ ส่วนตัววันนี้ผมมองไปที่เจ้าหยกมณี หรือว่าเจ้าป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์ครับวันนี้แก้มือล้างตาได้นะไฟล่าสุดหน้าเสือบรรยากาศดีครับวันนี้เอากลับมาแก้มือล้างตาผมมองว่าน่าจะดีกว่าไฟก่อนไม่พลาดอย่างเดียววันนี้เบียดเสียสีหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมวันนี้ก็ได้เปรียบ นอกเนี่ยดีกว่าต้นๆเนี่ยไปก่อนแน่นอนส่วนเจ้าเสือฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นมวยบู๊ครับเปิดเกมเดินบู๊เดินชนต้องอัดต้องบดต้องบี้เหมือนเดิมอ่ะ วันนี้หยกมณีไม่หมดไม่ยุบไม่ย่นวันนี้ผมมองว่าแก้มือได้ ชอบไปที่หยกมณีสวนจากคาเฟ่ครับจะชนะเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะครับ คู่ที่สามรองคู่เอกครับคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์พบกับสุวัสดิ์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับคู่นี้ร้อยยี่สิบห้า ฝ่ายแดงเป็นคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์เพชรนารายสันติสุรินทร์ครับไฟแรงลูกไฟป่าตัวเดียวกันนะครับมวยตัวนี้ก็จากบุรีรัมย์นะครับซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์อายุสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือเข่าครับต้นๆความเป็นมวยจุกจิกชกยากเลยครับความเป็นมวยดีครับเชิงชกฉลาดมีทั้งนอกทั้งในนะครับส่วนวงในเนี่ยก็เหนียวหนึบโดยเฉพาะลูกคีบคอล็อกตีเนี่ยถือว่าเหนียวหนึบเลยครับ ชนะเพชรเรนูเกียรติธงยศที่กองทัพอากาศแล้วก็มาแพ้เพชรเจ้าพระยาสจเปียกุไทยที่ราชดำเนินล่าสุดชนะศตวรรษอวัฒนาที่สุรินทร์สิบเจ็ดกันกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่ชกครับ สุวัสดิ์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับมวยจากโคราชซ้อมทีเด็ดเก้าเก้า ยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับเป็นมวยซ้ายเข่าล้วนๆครับเปิดเกมเดินบู๊เดินชนก็วงในเนี่ยถือว่าเหนียวหนึบครับได้เวทนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นมวยรุ่นพี่แล้วกันกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยจะดีกว่าหน่อย ชนะยอดคัมภีร์ชอแชมเปี้ยนที่รังสิตชนะเหล็กก้า บี เอส มวยไทยที่เชียงรายแพ้เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรที่อ้อมน้อยครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยลดประมาณ ศูนย์จุดแปด ฝ่ายน้ำเงินเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ย มาน้ำหนักเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกครับฟังไม่ผิดครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกเกินสองปอนด์กับอีกจุดหก ก็ลดได้เฉยเลย เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหกครับ พอมาชั่งครั้งสุดท้ายก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่าพิกัด เมื่อเช้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลดเยอะนะครับต้องดูว่าวันนี้จะเร่งขึ้นหรือเปล่า คู่นี้ เรทราคาล่าสุดครับเปิดอยู่ที่ ฝ่ายแดงครับคฤหาสน์เนี่ยเป็นต่อประมาณสัก ห้าสี่ คู่นี้ต้นๆยังไงก็ชอบไปที่คฤหาสน์ครับฝีมือความเป็นมวยดีกว่าครับมีทั้งนอกทั้งในดูหลากหลายครับต้นๆเนี่ยไปก่อนวงในในต้านให้อยู่เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมองว่าคู่ชกเนี่ยลดเยอะด้วยจะมาแลกเข่าวงในกันเนี่ยผมก็มองว่าคฤหาสน์ก็ไม่กลัวหรอกเสียสีกันไปปะทะกันมาวันนี้สุวัสดิ์เล็กไม่น่าจะเร่งขึ้นนะชอบไปที่เจ้าคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ครับวันนี้จะชนะสุวัสดิ์เล็กทีเด็ดเก้าเก้า คู่ที่สี่คู่เอกครับสามสิบล้านสสศิวัฒน์พบกับบัลลังก์เงินอยุทธชัยครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดง สามสิบล้านสสศิวัฒน์ ที เค Boxing ครับมวยจากจังหวัดนครศรีซ้อมอยู่ที่ ที เค Boxing ยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับก็น่าจะย้ายศึกมานะตัวเนี้ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีไฟนี้น่าจะเป็นไฟ ตามข้อมูลเนี่ยย้ายศึกมาแล้วนะครับ เป็นมวยขวา เตะขาเจาะยางต่อยหมัดก็อาวุธหนักแรงเลยครับต้นๆเนี่ยลุ้นได้เลยหมัดธรรมชาติก่อนหน้าเนี่ยน็อกมาสามไฟต์รวดเลยนะครับเพิ่งมาสะดุดแพ้เจริญสุขไฟต์ล่าสุดนี่เอง ชนะนอกยกสามครับลูกกอกเพชรสิทธิ์บิ๊กแจ๊คคนรักปทุมที่รังสิตชนะนอกยกสามเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชที่ราชดำเนินแพ้เจริญสุขพานทองยิมที่ราชดำเนินครับหกมีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับ บัลลังก์เงินอยุทธชัยมานะชัยตัวเดียวกันนั่นนะครับมวยหนองบัวครับตัวนี้ ซ้อมไปที่พยัคฆ์ภูหลวงอายุยี่สิบหกปีครับรุ่นพี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมวยขวาฝีมือครับเก๋าเกมเลยหมัดหนักศอกคมเหมือนกัน ชนะนอกยกสองครับบักโนวาบางแสนไฟขับที่เชียงรายครับวันนั้นไปแทนทั้งคู่ ชนะคะแนนเจ้าเพชรนิพนธ์แปะสายสี่ที่อ้อมน้อยชนะนอกยกสามขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองที่กองทัพอากาศสิบมีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้ถือว่าใครดีใครอยู่เลยนะ ถ้าพูดถึงหมัดธรรมชาติเนี่ยผมก็มองว่าคู่นี้อาวุธหมัดธรรมชาติเนี่ยไม่ต่างกันหรอกเพราะว่าบัลลังก์เงินตัวนี้เขาก็มีลูกหนักลูกแรงเหมือนกันส่วนสามสิบล้านก็ตามสไตล์ครับวันนี้อาจจะเสียเปรียบเพราะว่ามาต่อยกลางวันเป็นไฟแรกแต่ก็ไม่ใช่กลางวันหรอกก็เป็นมวยรายการตัวกลางคืนก็ตามเหมือนกับอยู่ในศึกเพชรยินดีเดิมนั่นแหละหกโมงขึ้นหกโมงเย็นนะ ไปดูน้ำหนักสอบกันก่อนครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด ครับเมื่อเช้าฝ่ายแดงลดไปปอนด์กับอีกจุดแปดครับถามว่าลดเยอะไหมผมก็มองว่าลดค่อนข้างเยอะพอสมควรครับเหนื่อยมากแหละเมื่อเช้าเนี่ยลดเยอะนะแต่ก็ลดได้ครับมาเหยียบตาชั่งอีกครั้งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ลดไปอีก ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด เนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนิดนึงนะครับ ส่วนคู่ชกครับ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า ครับสบายสบายเลยน้ำหนัก ขาดเลยครับก็ถือว่ามาน้ำหนักขาด ศูนย์จุดห้า นะครับเมื่อเช้า คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ รูปร่างเนื้อตัวก็ถือว่ามาดีทั้งคู่ครับ ส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าสามสิบล้าน สามสิบล้านสอสศิวัฒน์หรือว่า ที เค Boxing ครับ ผมมองว่าช่วงนี้ฟอร์มสดนะเพิ่งสะดุดแพ้เจ้าเจริญสุขไฟล่าสุดแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศหน้าเสือตัวเงินช่วงนี้สามสิบล้านแรงมากๆครับคือเขาเรียกว่าอยู่ในชุดของทีมงานคนเล่นเขาอะหน้าเสือตัวเงินดีครับแล้วก็ตัวเงินเนี่ยใหญ่ด้วยเข้าทีเนี่ยราคาวิ่งตลอดนะครับคู่นี้ยังชอบที่เจ้าสามสิบล้านครับ จะชนะ บัลลังก์เงินอยุทธชัยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยรักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการศึกมวยไทยพันธมิตรครับวันจันทร์ที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสามดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบไปที่ คฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ครับจะชนะเจ้าสุวัสดิ์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าต้นๆผมมองว่าไปก่อน แพ้ก็แพ้พี่ท้ายด้วยแหละแต่ว่าเข่าในผมก็มองว่าคฤหาสน์ตัวนี้เขาไม่ค่อยแพ้มวยเข่าเพราะวงในเขาก็มีลูกคีบคอเหมือนกันเมื่อเช้าในสุวัสดิ์เล็กลดเยอะด้วยผมมองว่าเสียสีปะทะกันไปไปปลายไม่น่าจะเร่งขึ้นนะครับ ห้าดาววันนี้ไปที่สามสิบล้านครับผมมองว่าต้นๆเนี่ยใครดีใครอยู่เลยแต่ว่าหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศเนี่ยสามสิบล้านช่วงนี้ดีมากๆชอบไปที่สามสิบล้านครับวันนี้ผมมองว่าน้องเขากำลังสดกำลังแรงไฟล่าสุดเจอกับเจ้าเจริญสุขต่อยดีมากแต่ว่าวันนั้นเนี่ยแพ้เขาเรียกว่าแพ้ลูกตื้อนะครับ ออกไปที่ สามสิบ ล้านครับจะชนะเจ้าบัลลังก์เงินอยุทธชัยครับวันนี้ผมชอบตัวเงินชอบหน้าเสือชอบบรรยากาศเมื่อเช้าเนื้อตัวก็มาดีด้วยครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยตัวนี้หนักจริงครับ จะชนะรุ่นพี่อย่างเจ้าบัลลังก์เงินอยุทธชัยได้นะครับสรุปมวยชอบทั้งสี่คู่ในรายการอาลืมแจ้งเรทราคาไปนะครับของเจ้าสามสิบล้านนะครับเรทเปิดอยู่ที่สามสิบล้านประมาณสักเจ็ดสี่ถามว่าแพงไหมมันเป็นราคาวัดดวงครับกดหล่นก็กินเต็มอ่ะ ก็ชอบตามเห็นต่างส่วนได้นะครับสี่คู่คู่แรกชอบที่บัวเก้ายอดครับวันนี้ย้ำแค้นได้นะครับคู่สองชอบที่เจ้าหยกมณีสวนจากคาเฟ่แก้มือได้คู่ที่สามชอบคฤหาสน์ชอห้าพยัคฆ์คู่ที่สี่คู่เอกชอบสามสิบล้านชอห้าพยัคฆ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าจากลากับก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ